เบิ่งเด้อพี่น้องมื้อนี้ลมลมแดดแดด เบิ่งนกพิราบออกหากิน นกพิราบกลางกรง พุ้นน่ะ เต็มเลย มาจักโตหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มาหก สามคู่เนาะค่ะเนาะ นกพิราบ นกพิราบพี่น้อง เบิ่งแดดคักหลาย นกพิราบงามงาม มีอีกทางหนึ่ง โอ้ มันหากินนั่นดอกหญ้า หากินดอกหญ้า นกพิราบหากินดอกหญ้า อ้าว บินไปแล้ว บินไปแล้วพี่น้องเอ้ย อุ้ย บินงามคักเบิ่งแหน่ พุ้นบินงามคักพี่น้องเอ้ย นี่ตัวหนึ่งบินไปจับโยนนี่ โอ้ ตัวนี้แฮงงามคัก ปีกออกมาขาวๆ นี่สองตัวนี่ก็งาม บินงามงามพี่น้อง บินไปแล้ว พุ้นน่ะ บินลงมางามงาม โอ้ บินพุ้นน่ะ เต็มเลย นกพิราบหลายคัก ไปเกาะพุ้นแล้ว นี่ดอกหยังน้อนี่เนาะ บ่ฮู้เรื่องเนาะ อันนี้ดอกเฟื่องฟ้าเด้อพี่น้องเอ้ย กับดอกเข็ม ดอกเข็มสีนี่งามงาม เพิ่นบ่ได้มาหดน้ำเนาะค่ะเนาะ เขาเจ้าบ่ได้มาหดน้ำ ดอกก็เลยเหี่ยว ดอกเหี่ยวดอกแห้ง เบิ่งสีนี่งามงาม ดอกเฟื่องฟ้าสีนี่งามคัก งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย เอามีสีขาวปนนำ สีขาว สีขาวก็งามพี่น้อง สีขาวงามคัก ลม ลม ดอกคูณขาวยังบ่ทันได้เป็นดอกอยู่ งวดนี้บ่ทันเป็นดอก ดอกอันนี้งามๆ โอ้ อันนี้เม็ดแก่แล้วนะ ออกเป็นเม็ด เม็ดสีดำๆ พี่น้องเอ้ย มึงนะ พอเขาสุกแล้วเม็ดสีดำๆ นี่ต้นนั้นนี่กำลังสิออกดอกสีชมพูพุ้นนะ ดอกตูมเต็มเลย อีกจักหน่อยก็สีชมพูเต็มเลย เต็มต้นเลยล่ะพี่น้องเอ้ย นี่เขาเอิ้นดอกอิหยังน้อเนาะ ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ไว้ติดตามคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆ ได้พร้าเล่มงามเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทั่วโลก สวัสดีค่ะ